มาภูเก็ตแล้วอยากเที่ยวเกาะแบบแนะนำ2เกาะสวย น้ำทะเลใส หาดทรายขาว ใต้ทะเลอุดมสมบูรณ์มาก ถ้าโชคดีอาจจะได้เจอน้องเต่าด้วยนะ วันนี้แบบมาทัวร์ one day trip กับ Let's Go Marine นะคะ มาถึงแล้วเขาจะให้ลงทะเบียนประกันท่องเที่ยว แล้วที่จุดเช็คอิน มีขนมกับเครื่องดื่มให้รองท้องด้วย ฟังไกด์บีฟเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันเลย นั่งเรือประมาณ 45 นาที ก็ถึงพิกัดแรกเกาะราชาใหญ่ เรือเรามาถึงลำแรกเลยค่ะ ที่เกาะเงียบสงบ น้ำทะเลใสสุดๆ มีจุดชมวิวด้านบนด้วยนะ วิวเวอร์มาก แล้วเราก็นั่งเรือไปต่อไม่ถึง 5 นาที ก็ถึงจุดดำน้ำแล้ว ใต้ทะเลเกาะราชามีปลาหลากหลายชนิดเลย แล้วเนี่ยปลาดาวสีฟ้า ไม่เคยเห็นเลยอะความโชคดีของทริปนี้คือ ได้เจอน้องเต่าด้วยทุกคน ที่นี่คือเป็นอีกจุดที่นิยมของนักดำน้ำเลยนะ ไปกันต่อที่บานาน่าบีชเกาะเฮติดอันดับ1ใน3ชายหาดที่ดีที่สุดในโลกด้วย เราพักกินมื้อเที่ยงที่นี่นะคะ บอกเลยว่าบุฟเฟ่ต์จัดเต็มมาก ไฮไลท์เกาะนี้มีน้องห่านให้แชะรูปกันด้วยนะ แล้วยังเป็นเกาะที่เราจะได้เห็นนกเงือกได้แบบใกล้ชิดเลย เป็นอีกหนึ่งทริปที่ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ที่ชอบอีกอย่างคือไกด์กับทีมดูแลดีมากๆ ทริปนี้ไม่ถึง2แบงค์เทาอะตามไปเช็คอินกันได้เลย